ครับสำหรับคลิปนี้เรามาหาความชันของกราฟที่อยู่บนแกน x เลยนะครับ อยู่บนแกน x หรือขนานแกน x นะครับเอาเริ่มจากอยู่บนแกน x ก่อนนะครับเอาพิกัดสีม่วงก็มีพิกัด x ศูนย์ y ศูนย์ ส่วนพิกัดสีเขียวก็อยู่ที่ x สิบ y สิบ นะครับถามว่ามีความชันเท่าไหร่วิธีการก็คือ เราก็คำนวณโดยการใช้สูตรนะครับจากสูตรด้านบนมีแล้วนะครับ m นะครับ y สองลบ y หนึ่งอ่า y สองคือ y สองก็คือเลขศูนย์นะครับอ่า y สอง y หนึ่งคือ ก็คือเลขศูนย์เองนะครับอ่าเพราะฉะนั้น m ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ลบด้วยศูนย์อ่าหารด้วย x สองอ่า x สองก็คือเลขสิบนั่นเอง x หนึ่งคือ คือเลขศูนย์นะครับแทนค่าเข้าไปตรงนี้ สิบลบศูนย์ก็จะได้เท่ากับศูนย์ส่วนสิบนะครับ มีตังอยู่ศูนย์บาทแบ่งกันสิบคนก็จะได้คนละศูนย์บาทเพราะนั้นความชันของ กราฟที่ทับแกน x เลยก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์อ่าโอเคต่อไปลองเลื่อนกราฟสิ เลื่อนกราฟขึ้นไปอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับอ่าตำแหน่งนี้ อ่ะตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าขนานกับแกน x พิกัด พิกัดเป็นสิบห้านะครับอ่าสีม่วงเป็นตำแหน่งที่หนึ่งลบห้า ห้า สีเขียวเป็นตำแหน่งที่สองนะครับอ่าลองดูที่ความชันเป็นเท่าไหร่ อ่าเราก็คำนวณ m เท่ากับ y สองคือ y สองก็คือ ห้า y หนึ่งคือ y หนึ่งก็คือลบห้านะเพราะแทนเข้าไป y สองคือห้าลบด้วย ห้าหารด้วย x สอง x สองก็คือก็คือสิบนะครับ x หนึ่งคือ ลบห้านะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ สิบลบด้วยลบห้าซึ่งก็จะได้ศูนย์ส่วนด้วย สิบห้านะครับซึ่งก็ได้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือกราฟที่ ขนานกับแกน x ก็จะมีความชันเป็นศูนย์นั่นเองโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ